วันนี้จะแจ้งอันนี้ให้ท่านทลายฟังเสียก่อนคือของบุุ้มชนคนธรรมดาตายแล้วกระดูกเป็นกระดูกตลอดไปเลยจากร่างกายเป็นดินไปเลยส่วนอัตถิของพระลหานี้ส่วนอัตถิของพระลหานี้พอท่านตายแล้วอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุเพราะอะไรเพราะจิตของท่านนั่นแหละจิตครอบอยู่ในร่างกายพอจิตบริสุทธิ์แล้วเท่านั้นจิตดวงที่บริสุทธิ์นี้มันจะฟอกธาตุขันธ์ ไปโดยหลักธรรมชาตินะไม่มีใครบังคับบัญชาความบริสุทธิ์ของจิตนี้เป็นความสะอาดสุดยอดแล้วมันจะมันจะซักฟอกร่างกายซึ่งเป็นของสกหยาบหยาบหยาบให้กลายเป็นร่างกายหรือว่าธาตุขันอันละเอียดลงไปละกเอียดลงไปจนกลายเป็นพระธาตุได้คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นแหละมันซักฟอกธาตุขันนะให้พากันเข้าใจชยซักฟอกอยู่ใน อยู่ในตัวยิ่งเข้าภาวนาสละซักฟอกร้อยเปอร์เซ็นคมบริสุธิ์ของจิตเนี่ยกระจายออกไปซักฟอกไปซักฟอกไปสุดท้ายอัทิเอาท,ที่ว่าก,กระดูกนั่นเป็นส่วนหยาบมันกลายเป็นส่วนละเอียดเป็นพระธาตุได้เข้าใจเลยละเพราะได้รับการซักฟอกจากจิตที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาคืออํานาจของจิตที่บริสธิ์เนี่ยมันกรองลากอยู่เนี่ย จิตที่ครองล่างเป็นจิตที่บริสุทธิ์ครองล่างจิตที่บริสุทธิ์นี้จะซักฟอกร,ร่างกายที่เป็นส่วนหยาบให้กลายเป็นกายที่ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปจากนั้นก็พอเจ้าของตายไปก็เป็นพระธาตุไปเลยเพราะจิตมีซักฟอกจิตบริสุทธิ์มีซักฟอกเป็นหลักธรรมชาติยิ่งเข้าภาวนาไปแล้วซักฟอกร้อยเปอร์เซนต์ซักฟอกร่างกายให้เป็นส่วนละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปพอย่างนั้นจึงกลายเป็นพระธาตุได้ ที่บุตรชนเราจิตเศร้าหมองร่างกายก็เป็นธรรมดาไปเสียเศร้าหมองตามเดิมถ้าจิตของท่านเป็นจิตท,ที่บริสุทธิ์แล้วก็เศร้าเฝ้าเรื่อยอย่างหนึ่งหนึ่งก็อันนี้ก็มีอีกเป็นขั้นๆน,นะขั้นหนึ่งถ้าจิตของท่านที่บำเพ็ญรู้อย่างธรรมะถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วนี้แต่พอถึงแล้วก็ท่านนิพพานไปเสีย อย่างนี้ก็กลายเป็นพระาธาตุนานหน่อยนะคือถ้ถาจิตนี่บริสุทธิ์พอบริสุทธิ์แล้วก็นิพานไปเสียนี่นานหน่อยถึงจะก,กลายเป็นพระาธาตุจะก,กลายเป็นพระาธาตุช้าบางัันแต่นะถ้าจิตท่านบำเพ็ญมาโดยลําดับละเอียดมาละเอียดมาถึงขั้นบริสุทธิ์แม้จะท่านจะนิพานไปในเวลาอันนั้นอ,นอนถิก็กลายเป็นพระาธาตุได้รวดเร็วเหมือนกัน